IMU มันขึ้นนะครับ เลยผมเลยจับให้จับ IMU กันตรงนี้เลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก่อนที่อาจจะให้น้องcalibration เข็มทิศก่อนนะครับ อันนี้ก็ IMU เลยนะครับIMU เสร็จทีนี้ให้น้อง compass นะครับ ซ้ายซ้ายครับ ซ้ายน้องแบงค์ น้องน้องน่ารักนะครับ น้องน่ารักมากนะครับ มาถึงก็มาคุยปัญหาใจกันเลยนะครับ โอ้โหถือว่านี่ครับ โอเคนะครับ ค่อยๆค่อยๆโอเคเจ้าแบงค์ค่อยๆอีกนิดอีกนิด โอเค เก่งมากเนี่ยครับโอเค calibrate เข็มทิศเรียบร้อยนะครับ โอเค เตรียมลุยได้เลยครับแบงค์มาลุยครับนะครับนี่ก็ arm ตัว V arm ได้เลยครับ arm เบาๆนะครับ ไม่ต้องรีบ ค่อยๆขึ้นเบาๆน้องยังไม่ชินเลยนะครับ ยังใหม่นะครับ ค่อยๆนะครับ home point มาเรียบร้อยนะครับ ค่อยๆหันโดรนไปค่อยๆหันโดรนไป นั่นแหละนั่นแหละฝึกก่อนฝึกการ control ก่อนให้รู้ stick ก่อน ฝึกให้รู้ stick ก่อนนั่นแหละ เดินหน้าถอยหลังเก่งมากโอเค ทีนี้พี่บอลแบบนี้ไม่เอา เราจะไม่รู้ทิศหันโดรนให้เอาตูดโดรนมาหาเรา โอเคนะเอาตูดโดรนมาหาเราแจ๋วนั่นแหละเดี๋ยวช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวค่อยบินกัน แจ๋วนั่นแหละค่อยๆทีนี้ แล้วก็ซ้าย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 น้องแบงค์ซ้าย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 ครับโอเคลมแรงแล้วนะครับฝนจะมานะครับลมแรงขึ้นไปเก็บภาพได้เลยครับ ไปเลยค่อยๆขึ้นแจ๋วครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยพี่ว่าอยู่ข้างๆไม่เป็นไรขึ้นไปเลย ค่อยๆดูจอเลยไม่เป็นไรดูจอได้ครับเดี๋ยวพี่บอยดูโดรนให้ นะครับให้น้องดูรีโมทเลยนะครับโอเค วันนี้เอาเบาๆพอเอาสักพี่ว่าขอความสูงสัก40ไกล40พอแล้วกัน วันนี้เอาเบาๆพอนะครับพอทีนี้เดี๋ยวให้น้องไปฝึกที่โล่งๆอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ให้ดูจอน้องนิดนึงนะครับโอเคนะครับ นี่ครับตอนนี้ ความสูงอยู่ที่38ความไกลอยู่ที่47นะครับโอเคดึงไปดึงกลับเก่งนะครับโอเคทีนี้พอเดินหน้าไปหน่อย เดินหน้าไปก่อนเลยเดินหน้าไปเลยไปเลยไปใหม่ไปใหม่ โอเคไปใหม่ ไปเลยโอเคเจ้าครับ พ่อพี่บอยหน่อย ปึ๊บเนี่ยครับขึ้นมุมนี้เลยสวยๆ เอามุมทางด่วน record ครับ20วิ โอเคนะครับตกลง Mavic Pro นะครับถ้าใครยังไม่รู้มันสามารถซูมได้นะครับเนี่ยครับ นี่ก็ผมก็ train น้องแบงค์แล้วก็เนี่ยครับมันซูมได้แล้วก็ถ่ายภาพแนวตั้งได้นะครับเนี่ยนะครับ Mavic Pro ทำได้นะครับ เนี่ยครับ zoom in zoom out นะครับ ถ่ายภาพนิ่งให้พี่บอยหน่อยขอมุมหันซ้ายนะครับขอมุมถ่ายภาพนิ่งเบาๆเบาๆนิดนึงซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกทำไมนั่นแหละมุมสวยๆ โอเคครับภาพนิ่งชัตเตอร์ข้างบน โอเค ขออีกภาพมุมกลางหน่อยหันกลับมา ทางขวา หันกลับมาทางขวานั่นแหละ น้องใช้ได้นะครับ มือน้องแบงค์นิ่งดีนะครับ กับนี่น้องครั้งแรกนะครับเพราะว่าจะเห็นเลยน้องสตาร์ทยังไม่ได้ครับกับมือใหม่ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคทีนี้ record ให้บอยหน่อยสัก20วิสวัสดีครับ <laughs> record พี่บอยหน่อยสัก20วิ อันนี้ปล่อยให้อันนี้เองสมมติฐานเองเลยใส่ feeling ตัวเองเลย นั่นแหละอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวค่อยมาใส่ช็อตนี้เดี๋ยวค่อยช็อตนี้กับพี่บอยอีกช็อตหนึ่ง ตอนจบโอเค นั่นน่ะน้องใช้ได้นะครับ <laughs> ใช้ได้นะครับเขาใช้การบินและ track dolly อย่างนี้ถือว่าฝีมือนะครับ โอเค ทีนี้โอเค เนี่ยครับมันสู้ลมบ้างนะครับ Mavic Pro นะครับตอนนี้ความสูงแทบจะเนี่ยครับมองไม่เห็นแล้วนะครับ
50 เมตรเลยพี่
ใช่ครับมันเนี่ยครับลมแรงนะครับแต่ว่าเนี่ยครับนี่นะครับคือ Mavic Pro ครับโอเคทีนี้ return to home มากัน เดี๋ยวเราค่อยเอาช็อต2
นี่เหรอพี่
ค้างมาเลยครับค้างมาเลยครับ โอเค มาแล้วนะครับเพราะว่าสอนน้อง calibration จนเนี่ยครับมันก็ตรงกับที่ขึ้นมาดีนะครับ แจ๋วมืออยู่ตรงตัว pause เลยมืออยู่ตรงตัว pause นิ้วโป้งนิ้วโป้งให้มันลงมาก่อนนะให้มันลงก่อนนี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้โอเค เดี๋ยวพี่ว่าบอกให้ pause แล้ว pause นะ นั่นแหละโอเคแจ๋ว landing ได้เลยไม่ใช่ไม่ต้องแล้วกดนี่ cancel ทีนี้เอาลงเลยครับดึงลงเลยที่วอยเทนเมื่อกี้ค่อยๆดึงลงเลย นั่นแหละครับโอ้นั่นแหละครับ control ได้แล้วโอเคอย่างนั้นเลยดึงลงเลย เนี่ยครับกดลงกดซ้ายกดลงจอดเลยกดลงด้วยกดลงกดลงค้างค้างค้างครับน้องแบงค์ค้างครับค้างครับค้าง กดลงค้างนั่นแหละโอเค <laughs> มือใหม่โอเคครับผม
อ๋อถ้ากดค้าง
ครั้งแรกนะครับกับมือใหม่ใช่คือเป็นการสั่งการให้จอดนะครับโอเคนะครับครับผมขอบคุณน้องแบงค์มากๆนะครับผมครับสวัสดีครับ